้าสบายดีมื่อนี้สิมาสอนการเปลี่ยนรหัสในเฟซบุ๊กของท่านเนาะถ้าท่านใดยังบุ้งเทือกรุณาไปเบอ่งนากันเลยถ้าท่านได้หูแล้วก็ขอโทษขาออภัยนาเนาะก่อนอื่นก็เข้าไปที่หน้าต่าง Facebook facebook นี่เนาะโอเคเข้าไปเลยกดที่3แถวนี้โอเคแล้วเลื่อนลงมาการตั้งค่าส่วนตัวเนาะโอเคราวนี้ เข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปชี่การตั้งค่ากดเข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปชี้เข้าไปชี้ข้อนี้เนาะการหักษาความปลอดภัยและการเข้าสระบบนะเนาะ้าไปเลยแล้วก็นี่เข้าไปหาข้อนี้เนาะการเข้าสระบ,บบเปลี่ยนรหัสผ่านเนาะ กดเข้าไปเลยบัดน,น,นี้กดรหัสของเฮาเนาะรหัสผ่านที่เฮาใซ้ตลอดเนี่ยนซะ้ปัจจนะุบันนี้เนาะบัดนี้ใซ้รหัสรหัสใหม่นะเนาะเซอาอีกครั้งเนาะ แล้วก็กดไปที่บันทึกเลยโอเคอยังอยู่ในระบบเนาะโอเคโอเคเรียบร้อยเนาะบันบนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วโอเคเท่าน,นี้เนาะถ้าท่านได้อย่างบอง้เธอกรุณาไป เปลี่ยนลองเบิ้งเนาะชาพู้ได้หู้นะก็ขอโทษขอภัยน้ำ